สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือใหม่ เพิ่งได้ pre-order และเพิ่งมาส่งถึงบ้านเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นผลงานของเคโงะ ฮิงาชิโนะนะครับ ชื่อเรื่องว่าโทคิโอะเป็นการแปลเป็นภาษาไทยครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็ได้รับการจัดส่งจากสำนักพิมพ์ไดฟุกุเมื่อวันที่ สิบห้า มีนา สองห้าหกห้า นี้เองนะครับ แล้วก็เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งโทคิโอะเนี่ยจริงๆ แม้ว่าจะเป็นผลงานแปลเป็นภาษาไทยล่าสุด แต่ไม่ใช่งานเขียนใหม่นะครับ เป็นงานเขียนในปี สองพันสอง นะครับ แล้วก็อยู่ในท็อป สิบ เอ่อ การโหวตของนักอ่านชาวญี่ปุ่นที่ชื่นชอบผลงานของเคโงะ ฮิงาชิโนะนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า ในเล่มทั้งปกหลังเรื่องย่อหรือบทนำเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งใน ในการสั่ง pre-order ครั้งนี้สิ่งที่ได้รับมาก็เป็นทั้งที่คาดหนังสือโทคิโอะโปสการ์ดโทคิโอะแล้วก็ตัวหนังสือนะครับ ซึ่งจะเป็น รูปม้าหมุน จริงๆมันเป็นภาพสวนสนุกที่ตัวละคร สำคัญได้เจอกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูหลังปกหน่อยนะครับว่า เรื่องย่อเป็นยังไงบ้างนะครับ มิยาโมโตะทาคุมิอายุ ยี่สิบสาม ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันส่วนหนึ่งคงเพราะเขาเป็นลูกบุญธรรม แถมยังมีความคิดฝังใจว่าถูกทอดทิ้งจึงชอบตอบโต้ด้วยการละเลยตัวเอง วันหนึ่งได้พบชายหนุ่มแปลกหน้าที่สวนสนุก ฮานายาชิกิโตเกียว คนคนนั้นพูดว่าอีกไม่นานเขาจะแต่งงาน มีลูกและตั้งชื่อลูกชายว่าโทคิโอะ เมื่อเด็กคนนั้นเติบโตขึ้นเขาจะกลับไปสู่อดีตมาพบพ่อด้วยเหตุผลบางอย่าง ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกคู่นี้เต็มไปด้วยปริศนาสายใยระหว่างลูกผู้ชายไม่ได้อบอุ่นนุ่มนวลแต่แข็งแกร่งข้ามกาลเวลา โทคิโอะคือนิยายขนาดยาวของฮิงาชิโนะเคโงะ ที่ผู้อ่านชาวญี่ปุ่นส่งเสียงให้เป็นหนึ่งในสิบนิยายสุดประทับใจตลอดกาลในเรื่องราวซับซ้อนซ่อนปมเชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตดราม่าแฟนตาซีลึกลับสุดประทับใจนะครับ คำว่าผู้อ่านชาวญี่ปุ่นส่งเสียงให้เป็นหนึ่งในสิบเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปตอนท้ายให้เห็นว่า สิบอันดับที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบงานเคโงะเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูตัวเล่มด้านในของโทคิโอะกันนิดนึงนะครับ โทคิโอะเล่มนี้แปลโดยคุณดนุรัตน์ทุ่งบูรพานะครับ ปฐมบทเนี่ยจริงๆผมผมอ่านเลยไปแล้ว ก็เริ่มจากที่ตัวเอกทาคุมิเนี่ย แต่งงานแล้วก็มีลูกชายชื่อโทคิโอะแล้วแต่โทคิโอะในวัยที่อายุ สักสิบปลายๆนะครับอาจจะอยู่ประมาณม.ปลายเนี่ยก็ต้องไปเข้ารักษาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับแล้วก็กำลังจะหมดลมหายใจนะครับแล้วก็ จริงๆก่อนที่โทคิโอะจะตายในตอนเปิดเรื่องเนี่ย ตัวทาคุมิซึ่งเป็นพ่อเองเนี่ยก็ อยากจะให้ เขาฟื้นขึ้นมาสักนิดนึงเพื่อได้ยินเขาพูดทาคุมิพูดอะไรบางอย่างกับลูกชายตัวเองโทคิโอะนะครับ ก็ลองมาดูกันว่าจะฟื้นขึ้นมาสักแวบเพื่อให้ ได้ยินเสียงของคุณพ่อคือทาคุมิหรือไม่นะครับ แต่ตอนจบปฐมบทเนี่ย ตัวทาคุมิก็พูดกับภรรยาว่าจริงๆแล้วเนี่ย เเดี๋ยวพอโทคิโอะ ตายหรือหมดลมหายใจไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะกลับไปหาผม ในอดีตตอนที่ผมอายุ ยี่สิบสาม ซึ่งตอนแรกภรรยาก็ไม่เชื่อนะครับแต่ว่าก็ตอนหลังก็มีการยืนยันสอบถามภรรยาก็ถามว่าเอาแล้วโทคิโอะกลับย้อนเวลากลับไปเจอที่ไหนโทคิโอะก็ตอบว่าเจอที่สวนสนุกฮานายาชิกิ แล้วเรื่องก็ย้อนอดีตกลับมาที่บทที่หนึ่งในตอนที่ ทาคุมิอายุ ยี่สิบสาม ที่สวนสนุก ฮานายาชิกิที่เขาเจอโทคิโอะลูกชายจากอนาคตกลับมาหาตัวเขานะครับก็เป็นการเริ่มเรื่อง ของโทคิโอะนะครับ ก็น่าสนใจมากนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ ของสำนักพิมพ์ไดฟุกุนะครับ ไว้ถ้าอ่านจบแล้วมีความเห็นเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีนึงนะครับ อย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นคลิปนะครับก็จะมาให้ดูเว็บไซต์ เคโงะ ฮิงาชิโนะ ดอท เน็ต นะครับที่ผู้อ่านชาวญี่ปุ่นกว่า หนึ่งหมื่น คนโหวตนิยายของเคโงะในดวงใจ หลายอันดับเลยนะครับส่วน สิบ อันดับแรกเนี่ยที่ผมจะโชว์ให้ดูซึ่งโทคิโอะด้วยก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง กลลวงซ่อนตาย สอง พระอาทิตย์เที่ยงคืน สาม ฆาตกรรมในคืนฝนดาวตก สี่ ผู้มาเยือน ห้า พิกัดต่อไปใครเป็นศพ หก จดหมายจากฆาตกร เจ็ด ความลับ แปด นิ้วสีแดง เก้า โทคิโอะที่เพิ่งแนะนำไปนะครับและสุดท้าย สิบ สมการกลางฤดูร้อนของซีรีส์กาลิเลโอนะครับก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ